เครื่องคั่วเมล็ดกาแฟนี้ประกอบไปด้วยโอ่งดินจำนวน 2 ใบ โอ่งดินใบใหญ่ซึ่งอยู่ภายนอก จะช่วยดูดและกักเก็บความร้อนไว้ให้มีอุณหภูมิคงที่ประมาณ 200 องศาเซลเซียส ส่วนโอ่งดินใบเล็กด้านใน จะติดแกนมอเตอร์เพื่อให้โอ่งหมุนตลอดเวลา และติดใบพายด้านในให้มีความลาดเอียงประมาณ 35-40 องศา ซึ่งช่วยให้เมล็ดกาแฟกระจายตัว และได้รับความร้อนอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังช่วยให้สะดวกต่อการนำเมล็ดกาแฟเข้าและออกจากโอ่งนั่นเอง โดยความร้อนที่ได้มาจากแก๊สซึ่งอยู่ด้านล่าง ในช่วงแรกจะเปิดแก๊สให้แรงจนกว่าภายในโอ่งมีอุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียส จึงลดระดับแก๊สลง ให้เพียงพอต่อการรักษาระดับความร้อนภายในโอ่งให้คงที่ตลอดการคั่วเมล็ดกาแฟ ซึ่งโอ่งคั่วเมล็ดกาแฟนี้สามารถคั่วได้ครั้งละ 1 กิโลกรัม ใช้ระยะเวลา 10-15 นาที มีค่าพลังงานทั้งสิ้น 5-6 บาท โดยมีต้นทุนในการผลิตโอ่งคั่วเมล็ดกาแฟนี้อยู่ที่ 6,000 บาทต่อชุดเท่านั้นเองค่ะ